สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด ครับกลับสู่ช่วงสุดท้ายครับของ Scooter Rama ไม่อยากให้จบเลยครับอาจารย์หนุ่ม
โอ้โหเทปนี้มันแน่นจริงๆครับ
นะจริงๆอ่ะเริ่มอันนี้รถพี่หนุ่มเอง
คันแรกก่อน
อันนี้เป็นรถของลูกค้านะครับเป็นอ่า
เปิดศักราชเลยครับ อ๋อลูกค้าครับ
อ๋อ
ของในกลุ่มของงานแบ็กกราวชื่อนพร
ครับ
รถคันนี้เป็นรถตัว สองร้อยซีซีไอ้สองร้อยห้าสิบซีซี
ทำอะไรไปมั่งพี่
คันนี้เป็นรถเดิมๆซึ่งไม่มีอะไรมากก็คือใส่ท่อท่อสูบใบหนึ่งท่อแบนนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็อัพจากคาบูเดิมเป็นคาบูเหลี่ยม
อืมครับ
ซึ่งคาบูเหลี่ยมเนี่ยอัตราการเร่งจะดีกว่าคาบูเดิม
อันนี้คาบูอะไรอันอธิบายนิดนึงพี่คาบูเหลี่ยม
เป็นคาบูโคโซ่ครับคาบูโคโซ่ที่หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปราคาไม่แพงพันกว่าบาทก็มี สองพันกว่าบาทก็มี
เค อาร์ ป่ะพี่
แล้วแต่ century มันใช่ครับ
อ๋อเล่นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ
แต่ตัวนี้จะเป็น สามสิบสองมิล
ตัวสามสองมิลอืม
ครับ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆซึ่งไม่ได้โมอะไรเครื่องยนต์มีการเซตวาล์วก็แค่แบบตั้งระบบการจุดระเบิดให้แม่นยำที่สุดนะฮะ
อืมอืมครับ
เหมือนกับเป็นการเครื่อง service พอพร้อมปุ๊บแล้วก็เอาไปลอง
ให้มันแม่นน่ะนะ
ครับ
ต่อกันเลยครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
พี่ป๊อปครับผม
ป๊อปนะครับเมื่อกี้คันนี้ที่รับตากล้องเรามาด้วยใช่ไหม
มา ใช่ครับคันนี้กี่พิกัดเดิมเป็นยังไงครับตัว
อ่า
ร้อยร้อยห้าสิบซีซีครับผม
นี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบทำอะไรบ้างครับพี่หนุ่ม
อันนี้ก็คือปรับชุดข้างครับ ไม่มีอะไรมากมายเป็นรถ standard นะครับว่าขับขี่ใช้งานเพราะ
เป็น daily use อ่า
ที่เขาอ่าเขาต้องใช้งานในช่วงจับจ่ายใช้สอยช่วงเช้าช่วงมืด
ครับผม
ก็มีพวกคลัตช์ทองแดงการสั่นแล้วก็อย่างช่วงเช้าหน้าก็คือไล่เม็ดให้การ
ไล่เม็ดใหม่
ขับขี่เขาแฟนเขาเยอะเขาซ้อนสามมั่งซ้อนสอง
โอ้โหพี่นี่เริ่มอะไรคำพูดกันเลย
โอ้โห โอ้โห
อ่า
โอ้โห
ต้องต้องไล่เม็ดให้เบานิดนึง
แฟนเยอะซ้อน
ฮะ
อ่า
สามโอ้โห
เฮ้ยจริงๆแล้วการใช้รถของแต่ละคนเนี่ย
อ่า ครับ
บุคลิกของแต่ละคนการใช้ชีวิตของแต่ละคนสำคัญกับการใช้
ครับ
มันไม่เหมือนกันนะ
รถด้วยเพราะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ก็อย่างอย่างที่เขาต้องต้องต้องมี ภาระคือน้ำหนักใช่ไหมก็อยากให้ขี่ปุ๊บปั๊บในกรุงเทพก็ต้องไล่เม็ดให้เบานิดนึง
ครับ
อ
ปรับองศาชามนิดนึง
ืม
โอ้เฟี้ยวนะเฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก
เฮ้ยรถเล็กเริ่มน่าสนใจครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวข้ามไปดูอีกคันขอบคุณมากป๊อปใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมครับ
มาถึงอันนี้ครับเจ้าหนุ่มเมื่อกี้ไปรับผมที่วัดกำแพงสวัสดีครับยังไม่ได้ทักทายกันเลยชื่ออะไรครับ
นะสวัสดีครับ
ชื่อเลดครับ เลดสีแดง
เดิม
เอาเรดเรดเรดอ่า
เดิมเดิมนี่เป็นรถอะไรครับ standard เดิมเดิม
อ่า ร้อยยี่สิบห้าหัวฉีดสองวาล์วครับ
ของวาวคันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่หนุ่ม
อ่า
คันนี้ก็เหมือนกันครับกับ step แรกเมื่อกี้ก็คือไล่ชุดข้างครับแต่ว่าคนเนี้ยค่อนข้างจะออก
อืม
racing นิดนึงก็เลยมีการแบบผ่าท่อ
อื
อ๋อเอาท่อเดิมไป
อ่า
ม
ผ่า
ครับผ่าท่อแล้วก็เหมือนว่ามีการแถมความเร็วท้ายมาได้อีกประมาณแล้ว
ไหลไปหน่อย
ห้าเกือบเกือบสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ครับก็จะคล้ายๆ
อืม
step เดียวกันแต่ว่า step การเพิ่มการโมจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
แล้วคนนี้นี่วิถีการใช้ชีวิตของเลสเป็นยังไงครับ
โอ้คนนี้
เลยรถต้องเป็นแบบนี้
สมบุกสมบันครับคนนี้เขาแบบเดี๋ยวจะไปหาคนนั้นไปรับคนนี้หรือว่าจะต้องไปดูแลคนนั้น
หนักเลย
โอ้
อะไรค่อน
โอ้
โหนี่แก๊ง
ข้างจะเยอะ
โห
วัดกำแพงนี่เจ้าชู้ทุกคนนะครับนี่มาเจอขวัญใจผมท่านนี้อีกท่านเองสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
นะ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับ
เมื่อกี้ตาหนุ่มอาศัยรถเข้ามาใช่ไหมครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ
เป็นไงครับจะจะยกล้อเอา
เหยียบสองร้อยโลครับ
อ่ะ จัดการอะไรกับกับรถไปบ้างครับ
โอ้โหคันนี้ไม่ธรรมดา
แต่ทางนี้ครับเบียร์ครับนี่ทางนี้ครับอ่า
อ่ะเบียร์เบียร์หันหน้าเข้ากล้อง
หันหน้าหันหน้าออก
อ่า
หน่อย
จัดการอะไรกับรถไปบ้าง
ก็ทุกอย่างที่น้าเขาทำได้ครับ
เอาก่อน
โอ้ย
เอาเฮ้ย
ไหนๆมาทีม
เฮ้ยเบียร์
ยิงดอกแรงขนาดนี้เลย
เดิมเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นรถอะไรก่อน
แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คาบูครับ
ไอเอ็กซ์ร้อยสิบคาบูกี่วาล์วครับตัวนี้
อืม
สองวาล์วครับ
ตัวสองวาล์วนะครับ
วาว ไอ้สุนัขนี่เน้นสองวาวนะสองวาว
ส่วนตัวนี้จะพิเศษกว่าคันอื่น ซึ่งเป็นรถคันแรกที่ผมทำที่ผมบอกว่าที่ให้โอกาสผมทำคือสำหรับรถ
อ๋อ
แอล เอ็กซ์ เนี่ยที่เรามีทุกวันนี้คือรถคันนี้เหมือนครูบาอาจารย์เรา
รถครูเลยนะครับพี่หนุ่ม
ครับ ก็คือ
เดโมเดโม
คือคือตั้งโจทย์มาน้องบอกว่าพี่เอาไงดีกับรุ่นนี้บอกเอาไงอะ น้าใส่แล้วจะใส่เลยเฮ้ยพังว่าไงพังช่างมันเดี๋ยวซื้อใหม่
โอ้โห
โอ้มันต้องอย่างนั้น
ฐานะมีฐานะด้วยอ่ะ
พอ
โอ้โหชอบจริงเลยชอบจริงเลย
พอพอพอโจทย์ออกมางี้เราก็ทำรถค่อนข้างสบายใจไม่ซีเรียสอะไรยังไง
ไม่
อ่ะฮะ
ก็ได้
เหมือนผมเด็กๆเลยอุ้
อืม
ก็เลยอย่างที่บอกว่าวิเคราะห์มาแล้วว่าอย่างมาลอตตี้เสื้อโตเท่านี้ลูกกันเท่านั้นอะไรเงี้ยผมทำข้อมหมดเลยลูกตัวนี้เจ็ดสิบสองมิล
ย
อืม
โอ้โห
วาล์วตัวนี้จะโตอยู่ที่สาม สามสิบหก ไอ้ดิแล้วก็ไอไอเสียสามสิบสี่เขาเรียกสามหกสามสี่
อือหือ
อืม
แคมจะยกแปดมิลจากของเดิมหก
อือหือ
นะครับแล้วก็คาบูตัวนี้เป็น เอ็ม โฟร์ อาร์ เพราะว่าต้องใช้ขับขี่ในกรุงเทพมันค่อนข้างจะแบบว่า
เอ็นโปนี่เป็นเป็นยี่ห้อ
เป็นอมตะ
คาบู
อมตะ
standard อมตะ
คาบูครูคาบูครู
เอออ่ะพี่พี่หนุ่มสวัสดีครับ
เอาคันสีส้มมาพี่หนุ่มครับ
สวัสดีครับ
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 อันนี้ก็พบกับพี่เฟิร์ส Slot Machine นะครับ
นะ
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับ
สนุกเกอร์ครับ
สนุกเกอร์นะครับโอ้โหชื่อเท่เลย
อืม
Kevlar นี่เป็น Kevlar สนเจนหรือว่าเป็น Kevlar ยังไงครับ
วัดกำแพง
Kevlar อันนี้ทำทำใช่ไหมครับ
ทำเองครับทำเองครับ
โอ้โห
อ๋อ
เขารับติดสติ๊กเกอร์
อ๋อจริง
อ๋อรับ
ทุกรุ่น
ป่ะครับ
รับ
เลยครับเนี่ยคือเนี่ยเนี่
อ๋อ
ทำเอง
ยอย่างอย่างพวกเนี้ยเขาจัดการหมด
อ๋อโอเคอ่ะอันนี้โมอะไรไปบ้าง สนุกเกอร์
คันนี้ก็จะมี
เราต้องถามน้าเขา
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะพี่หนุ่มครับ
ถ้าถามผมเนี่ยคันนี้ก็คือเหมือนกับสองคันแรกเวอร์ชันแรกคือ step แรกคือไล่ชุดข้างชุดชามหน้า
ครับ
อืม
แล้วก็ชุดคลัตช์
อืม
ส่วนมากก็สนุกเขาจะขับขี่ในในกรุงเทพไม่ค่อยได้
แต่เขาแต่ผมดูวิธีการแต่งของเขาเขาเป็นแนวสปอร์ตนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ส้มดำ Kevlar เนี่ยเป็นแบบสปอร์ตแบบ
เฮ้ย step หนึ่งไงพี่
ครับ
วิ่งขึ้นเห็นเลย
ใช่ครับ
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ
เกือบเกือบไม่ไม่ถ้า
เห็นเห็นเลย
step หนึ่งเนี่ยถ้าไล่ข้างเนี่ยจะขึ้นมาประมาณห้าแล้วแต่ถ้าเกิดอย่างน้ำหนักเบาถ้าลูกไหลก็อาจมาเกือบสิบ
อ่าเกือบสิบเนี่ย
อืม
แต่ยืนพื้นเนี่ยจะคือร้อยยี่สิบแน่นอน
จบด้วยราคาเท่าไหร่พี่
ขอราคาเลย
ชุดนี้ที่ผมทำก็ให้ลูกค้าพูดเดียวผมก็ยังไม่เจียว
เท่าไหร่
สองพันครับ
เดี๋ยวมา
สองพัน สองพันไอ้ฟ้าหานั่นสองพันสี่เช้า
สองพัน ไม่น่าแนะนำเลยเฮ้ยแต่แต่สวยสวยผมชอบความสวยงามอ่ะขอบคุณมากเดี๋ยวเหลือขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกเกอร์นี่มาถึงอันนี้ครับ
แต่สวยครับสวย โอ้โห
อันขาวของคุณตั้มใช่ไหมครับ
โอ้โห
ครับ
อ่าตั้มมันเดอร์กราว
อันนี้ก็ modify เขาเรียกว่า step สอง step สองมันจะต่างกับพวกแรกก็คือว่าจะมีชุดข้างท่อผ่านะครับอันนี้จะมีลูกมีคาบูจะ
ครับ
มีลูกไม่โต
ลองจากจากคันดำเมื่อกี้นิดนึง
สรุปได้เลย การมาโหเนี่ยผมผมผม
คุ้มไหม
คุ้ม ผมได้เห็น
ครับ
step อะไรบางอย่างที่เป็นความลับของคนไทยที่ทำกับเจ้าตัว New Vespa หนึ่งนะ
ครับ
สองผมเห็นการทำรถของพี่หนุ่ม ซึ่งใส่ใจกับกับวิถีวิถีชีวิตบุคลิก
รายละเอียดนะ ของผู้ขี่อ่ะ
เอ่อลักษณะการใช้รถของผู้ขี่ว่า
ใช่ครับ
รถ step แบบนี้คุณทำแค่นี้ก็พอ คุณไม่ต้องไปไล่
อืม
ใช่ครับ
คุณค่อยๆไปทีละอย่างทีละอย่าง แล้วก็ให้เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
คือคือโจทย์ของเราก็คือว่าอยากลูกค้า เขียนเขียนเขียนหัวข้อมาให้ผมว่ารถผมต้องการใช้งานประเภทนี้
อืม
อยากเอ่อขับขี่ตรงแบบนี้อยากได้ความเร็วสักประมาณเนี้ยผมมีงบอยู่ประมาณเนี้ยจะทำอะไรยังไงครับ
ครับ จะทำอะไรได้บ้าง
บางทีถามว่า
อืม
เราก็สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ใช่ไหมพี่
เออพี่ อ่า ใช่ผมอยากทำแรงอ่ะเท่าไหร่ ผมบางทีราคาเราตอบไม่ถูกอะครับ
อ่า
เอาเอาเอาแรงขนาดไหนวะ
เออบางทีละนั่นนั่นเนี่ยแล้วเราที่เวลาเรา
น้องเอาแรงขนาดไหนครับ
เราคุยเราคุยในไลน์แล้วผมเป็นคนพิมพ์ไม่ค่อยเก่งอะครับบางทีพิมพ์ไม่ทันเขา
อ่าฮะ
เออไม่ทัน
ไง
โห
ครับ
นั่นแหละ
พิมพ์ทันได้ไง
ครับ
ดูนิ้วพี่ไปนี่กดทีได้สองปุ่มเลยดู นี่นิ้วช่างต้องบอกเลยต้องเป็นแบบนี้
มือช่างมือช่าง
ครับ
มือช่างต้องเป็นแบบนี้
อยากมีอะไรก็โทรมาคุยดีกว่ามัน
นะฮะอันนี้
นะ
ง่ายครับ
ฝากไว้หน่อย ถ้าใครจะมา service ใครจะมาปรับจูน ใครจะมาอะไรที่วัดกำแพงสำหรับเจ้าตัว New Vespa
ครับ
ติดต่อกันได้ยังไงสถานที่อยู่ตรงไหนอะไรยังไงพี่
ก็ผมอยู่บางแวกสามสิบสองหรือว่าเรียกว่าซอยจรัญสิบสามนะครับวัดกำแพงเข้ามาเลย
อ่าปากประตูวัดกำแพงเข้ามาสามห้องทางซ้ายมือเจอเลย
ครับ ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์สี่ห้าห้าสี่
อ่า เดี๋ยวเราลงไว้ให้
ถ้าเกิดแฟนเพจเราก็ร้านหนุ่มวัดกำแพงครับ
ครับผม
อืม
โอ้โห
แรงตามสั่ง
ครับผม อาจารย์หนุ่มเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อของเราหน่อยครับ Scooter Rama ครับ
รายการ Scooter Rama นะครับดูรายการย้อนหลังของเราทาง YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่ารายการภาษาไทยนะครับตามด้วย Scooter Rama ภาษาอังกฤษนะครับไปชมรายการย้อนหลังของเรามีเกือบทุกเทปเลยครับ
ครับผม แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ในแฟนเพจนะครับ Scooter Rama ไปกดไลค์ดูกันว่าแต่ละตอนเราจะพาไปไหนกันบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่า แล้วก็สปอนเซอร์ใจดีของเราครับอาจารย์หนุ่มครับ
Vespa Forever Club by เตชะอัมพรนะครับ
อ่า ครั้งนี้พูดถูกแล้วสูงไม่ติดแล้วโอเค
ครับผม
แล้วก็จะมีบริษัทแม่ของเรา Vespiario นะครับ
ใช่ครับ
ที่นำตำนานดีๆเข้ามาสู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับอยากเป็นนายร้อยนะครับมาเรียนกับเราสถาบันกวดวิชาซุปเปอร์แมทครับ
อ่า เดี๋ยว Vespa Forever Club by เตชะพรเนี่ยเขาบอกมีโปรดีๆเหลืออยู่
นะ
ติดต่อคุณทอมฝ่ายขายแล้วลงเบอร์ไว้ให้เลย
นะครับตอนนี้ของเรานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับสองวาล์วนะครับเป็นทั้งหัวฉีดและคาบูเหลือคัน
ครับ
เก้าหมื่น กว่าบาท
อ่าไปลองโดนกัน
เดี๋ยวคุยกับฝ่ายขายเรา
ไปลองโดนกันอ่า โอเค
นะ
อ่ะ วันนี้ครับ ขอบคุณพี่หนุ่มวัดกำแพงมากครับขอบคุณมากครับ
พี่หนุ่มขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
วันนี้ให้สาระความรู้ดีๆกับพวกเรา Scooter Rama ครับ ยังไง
เวลามันน้อยไปเหรอหมอ
เวลาน้อยไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร
โอ
เดี๋ยวมีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมเยียนกันอีก
้
วันนี้นะครับ Scooter Rama โรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศครับ กับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ ว่าเราจะพาไปดูอะไรดีๆ ดูอะไรมันๆ สาระความรู้อะไรอีกเกี่ยวกับ Scooter พบกันสัปดาห์หน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
พี่หนุ่มขอบคุณครับ
ครับ
Vespa จะพา สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป Vespa จะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอก ว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะ